นี่กดอัดหรือยังอ่ะ
กดแล้ว
อ๋อ วันนี้ค่ะ เราจะต้องมาฝึกฝน
เอาใหม่ก่อนอีกทีหนึ่งห้าสี่สามสอง
มุ่งมั่นตั้งใจ เราต้องทำได้ วันนี้ เราจะต้องกินให้เยอะที่สุดในโลก ลุย อุ้ยมีให้ชิมเหรอคะพี่ปลาเชียง
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอะ
เหมือนกุนเชียงอ่ะ อุ้ยอุ้ยเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เป็นข้าวเกรียบแบบโบราณนะคะ อันนี้เป็นหน้ามะพร้าวค่ะ
แผ่นเดียวเหรอคะ
แผ่นละสิบอ่ะ กันเลย นั่นแหละ นี่วิธีถูกวิธี เออ
อืมหล่นลงไปเรื่อยหล่นลงไปเรื่อย หล่นลงไปเรื่อย หล่นลงไปเรื่อยแล้ว
สงสารหนมเบื้องมาก
มันเปียกๆอะอยู่ตรงไหนอะ ของกินเยอะมาก เดินไปไหนก็มีแต่ของกิน โหยหอมมากอะแก หอมมาก ไข่มุกนุ่มมาก อร่อย อร่อยเลย นี่ มาแล้วจ้ะ ฉันว่าจะไปขีบไอติมกินซะหน่อย นี่ร้านนี้คือ ร้านข้าวแกงถนัดรับประทาน
ข้าวแกงถนัดแดก
ข้าวแกงถนัดแดกอุ้ยระแคะระคาย เขาเรียกว่าระแคะระคายใช่ปะหนูหิวอะไม่มีตังค์วันนี้นะคะ
ไม่ตังค์ให้พี่เลี้ยงไหม
ได้เหรอพี่
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง เอากุญแจรถมีกล่องทัพเปอร์แวร์รอแป๊บนึงนะคะ
เอากลับบ้านด้วยเหรอ
แป๊บ เฮ้ย มัม ทัพเปอร์แวร์ แม่รอคำนี้หม่อมมานานแล้ว
อันนี้ไม่พี่ใส่ข้าวหมาป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะหม่อมใส่อาหารหนู
เอาเหรอ
ปลาหมึกปลาหมึกพริกเกลือ
พี่ขยับบ้านเลยใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เห็นแล้วน่ากินมากค่ะ
เอาให้เอาเอาอาหารให้เขาหน่อยเร็ว
ทำได้เลย
หาหมอ หมออะไรหมอ
หมอทำหมอ จะไม่พูดผิดสักเทปได้ไหม
กะเพราโบราณ
ใช่
แตกต่างกับกะเพราไม่โบราณ
แดกสิคะเดี๋ยวก็รู้ไม่แดกไม่รู้หรอกมัวแต่ฝอยเนี่ย เออ
หม่อมหม่อมด่าหลายดอกแล้วนะ
กินให้ดูก่อนทางขวางทางขวาง
อันนี้กินฟรี
เอออย่างนั้นแหละ โอ้โหสุดยอด มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เว้ย เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bangkok Cooking Studio by Chef Ken หรือว่า เชฟเทเบิล นะครับสำหรับวันนี้ผมเชฟเคณฑ์วัชรวีวิเศษโภชนาทิพย์นะครับ เป็นผู้ดูแลโต๊ะอาหารในมื้อนี้ของท่านนะครับ วันนี้เป็นหอยเชลล์โอตาเตะซอสมะขามกับไข่ปลาคาเวียร์ smoke จากออสเตรเลียนะครับ กับดอกกุหลาบหิน
อืม กุหลาบหิน
นะครับ อ่าให้มีความสุขนะครับ
ขอบคุณค่ะเชฟ อันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
ลาบปาก ลองลองตัวหอยนะ
ครับผม
อืมอร่อยมากเลยอ่ะอืมอยากกินหมดทั้งก้อนเลย รู้สึกเสียมารยาทยังไงก็ไม่รู้ อันนี้เราต้องเปิดต่อมรับรสนะคะ นี่อันนี้เป็นไวน์องุ่นขาวจากเวียนนานั่นเองที่นี่เขาจะแบบว่าเลื่องลือด้านไวน์อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
คุณเขาให้เปิดต่อมเฉยๆ เขาให้เปิดต่อมรับรส
ไม่เคยกิน
เขาให้แค่เปิดต่อมรับรส
มันเปิดยังไงอะเปิดต่อ
มันก็แค่นั้นเราไปเคลียร์อ๋อ
อันอันนี้มันปิดสนิทไปหน่อยปิดสนิทไปหน่อย
เคลียร์ปาก
ต้องดมก่อนใช่ไหม
ดูดมอมกลืน ดูยังดู
ดูแล้ว
ดูดมดม
ดมดมโอมโอม
อมอมในปาก แล้วก็ค่อยกลืน
ผมกลัวกรอบอะ
ไม่ต้อง มากินแล้วนะ อุ้ย
มันมันต้องกินยังไงอะมันต้องโกย
กินแล้วนะ อืม อร่อยมาก กลิ่นของเครื่องเทศต่างๆดีมาก วิธีการกินเราไม่ใช่ใช้มีดจ้วงอย่างนี้ เรากินอย่างนี้ไม่ได้
โก
ฮะ เรากลัวอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องซ่อมมีดอย่างนี้ แล้วก็อาหารฝรั่งเนี่ย คือเขาจะไม่ให้ เขาจะไม่ค่อยให้หงายส้อมอย่างนี้ ถ้าใช้ส้อมเวลาเข้าปากเขาต้องให้คว่ำอย่างนี้
มันจะโกยขึ้นมายังไงอะ
เขาเปลี่ยนทิศมาดิมันเป็นอย่างนี้ มันต้องคว่ำอย่างนี้ แล้วเข้าปาก
อืม
อันนี้อะไรอะใส่ใส่ต้มยำ
คว่ำต้องคว่ำ
เนี่ย ลำบากลำบนจริงเลย
จะเป็นปลากระพงฝรั่งเศสนะครับ ต้มกับใบโหระพานะครับ เป็นซุปเขาเรียกว่า clear soup นะครับ
อร่อยมาก
ไม่มี
คืออาหารไทยหลายๆคนจะคิดว่า
ไม่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้ให้รบกวน
ใช่ ไม่ต้องบ้วนทิ้งอะ
ไม่ต้องบ้วนทิ้งครับ
เวลากินซุปเสร็จปุ๊บไม่ต้องแบบ แล้วก็บ้วนทิ้ง นี่คือเชฟกรองออกไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะได้แต่น้ำมันทั้งนั้น
อืม อร่อยมาก
จะได้แบบ
เคยกินป่ะแบบเด็กๆอ่ะ
ขาเยอะอะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขาเยอะ ความหวานอะ
แทนที่จะช่วยเขาทำ
ไม่เขาเขาให้ดูขาฝั่ง
เชฟทิ้งอ่ะเสียดายอ่ะ